เรียนคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการ ตำแหน่งครูกศน.ตำบลครั้งที่หนึ่ง ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการทั่วไป นางสาว Rattacha Sinthuthanachai ตำแหน่งครูกศน.ตำบล กศน.ตำบลโพไซ ตั้งอยู่บ้านโพไซ หมู่หนึ่ง ตำบลโพไซ อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร มีพื้นที่ครอบคลุมทั้งหมด สิบสอง หมู่บ้าน จำนวนนักศึกษากศน.ตำบลโพไซ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน ยี่สิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สามสิบแปด คน รวมนักศึกษาทั้งหมด หกสิบ คน ได้ปฏิบัติงานภายใต้การบริหารงานโดย นายกิติชัยบุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว โดยมีผู้นำชุมชนและภาคีเครือข่ายให้ความร่วมมือประสานงาน เพื่อรองรับการจัดการเรียนการสอน เป็นแหล่งเรียนรู้ให้บริการประชาชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ผลการดำเนินงาน กศน.ตำบลโพไซ ได้บันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการข้อมูลพื้นฐาน กศน.ตำบลครบถ้วนถูกต้อง สอดคล้องกับแผนปฏิบัติงานของหน่วยงาน และมีการรายงานผลปฏิบัติงานตามระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล ผลการดำเนินงาน หนึ่ง มีการรวบรวมศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการประกอบการจัดทำแผน สอง มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบท สภาพปัญหาความจำเป็น สาม มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ สอดคล้องตามนโยบายจุดเน้นและการพัฒนา สี่ มีการจัดทำแผนเสร็จตามกำหนดเวลา ห้า มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ บันทึกข้อมูล และมีการรายงานผลการดำเนินงานตามแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนผู้ร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดการกระบวนการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลงานบรรลุเป้าหมาย มีผลดำเนินงานเกินเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการประจำปี ของหน่วยงานสถานศึกษาที่กศน.ตำบลรับผิดชอบ ผลการดำเนินงาน หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ มีหลักสูตรการทำขนมไทย หลักสูตรอาหารขนม หลักสูตรการทำกล้วยเบรกแตก รูปแบบการเรียน ชั้นวิชาชีพ ช่างพื้นฐาน ช่างปูน หลักสูตร สามสิบหก ชั่วโมง รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ หลักสูตรการสานกระติบข้าวจากเชือกไนลอน จำนวน สามสิบสอง ชั่วโมง สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมสุขภาวะและสุขอนามัยห่างไกลโรคไวรัสโคโรนา สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการเรียนรู้ โคกหนองนาโมเดล และการใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ สี่ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ปลูกผักอินทรีย์แบบไส้ตะเกียง ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนผู้จบหลักสูตรโครงการในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่นำความรู้ไปใช้ มีผลกำหนดดำเนินงาน ตามเป้าหมาย ตามแผนปฏิบัติการประจำปี ของหน่วยงานสถานศึกษา ที่กศน.ตำบลรับผิดชอบ ผลการดำเนินงาน ผู้จบหลักสูตรการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ นำความรู้ไปใช้สร้างรายได้เสริม ผู้จบหลักสูตรการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำความรู้ไปสร้างโอกาสการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ห้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย เมื่อเทียบกับเป้าหมายการดำเนินงานกิจกรรม โครงการ ตามแผนปฏิบัติการประจำปี สถานศึกษาที่ครูกศน.ตำบลรับผิดชอบ โดยให้สำนักงานกศน.จังหวัด ร่วมกับกศน.อำเภอ เป็นผู้กำหนดค่าเป้าหมายตามแผน ให้กศน.ตำบลแต่ละคน ผลการดำเนินงาน หนึ่ง จำนวนผู้รับบริการส่งเสริมการอ่านในกศน.ตำบล สอง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน สาม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหน่วยบริการเคลื่อนที่ สี่ โครงการพัฒนารูปแบบกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในเด็กปฐมวัย โดยใช้ Fan for Baby Model ห้า โครงการการอ่านเชิงรุก อ่าน เล่น ทำงาน หก โครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กด้วยหนังสือนิทาน สุข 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 เจ็ด โครงการส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ ตัวชี้วัดที่ หก จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน ที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชน ผลการดำเนินงาน หนึ่ง กิจกรรมหมุนเวียนสื่อสู่บ้านหนังสือชุมชน สอง หนังสือพิมพ์ออนไลน์ สาม กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ร่วมกับอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ สี่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในกศน.ตำบล ห้า กิจกรรมการอ่านเชิงรุก อ่าน เล่น ทำงาน ตัวชี้วัดที่ เจ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานร่วมประชุม ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ ร่วมส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษาของภาคีเครือข่าย และสนับสนุนทรัพยากรให้กับภาคีเครือข่าย อาทิเช่น ได้สนับสนุนจัดทำวิดีทัศน์ นำเสนอข้อมูลอำเภอป่าติ้ว เพื่อเสนอข้อมูลอำเภอป่าติ้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการตรวจราชการของนางภัทรวดี สุทธิธนากุล ผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง เขต สิบสี่ ตัวชี้วัดที่ แปด จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบได้รับมอบหมายตามคำสั่งคณะทำงาน ดำเนินการจัดกิจกรรมตามนโยบายเร่งด่วน จำนวน สิบเอ็ด โครงการ และภารกิจงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจำนวน สอง กลุ่มงาน ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มงานการศึกษานอกระบบ สอง กลุ่มงานการศึกษาตามอัธยาศัย ตัวชี้วัดที่ เก้า ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ข้าพเจ้าร่วมเป็นคณะทำงานโครงการพัฒนารูปแบบกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในเด็กปฐมวัย โดยใช้ Fan for Baby Model ในการขับเคลื่อนกิจกรรมดังกล่าวตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานวิจัยแห่งชาติ และได้ดำเนินงานจนถึงปัจจุบัน และมีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ร่วมเป็นคณะทำงานวิจัยในครั้งนี้ และมีการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดยโสธร และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธร เพื่อขับเคลื่อนนโยบายเด็กยโสธร ไอ คิว เกินร้อย ด้วยกิจกรรมส่งเสริมการอ่านประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการปฏิบัติงานตำแหน่งครูกศน.ตำบล ข้าพเจ้าจะเก็บความรู้และประสบการณ์เพื่อไปพัฒนางาน พัฒนาตนเองในการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไป ขอจบการนำเสนอสรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล ขอขอบพระคุณค่ะ